สวัสดีครับ พามาชมวิถีของ บ้านๆนะครับ วันนี้นะครับก็มีคุณยายสองท่านนะครับ
มันน่าติ้งโค โค
มาขุด
ทับตัว
มัน ตัวนี้เขาเรียกมัน
อาครูนั่นแหละ
มันเครือนะครับ หรือว่ามันเชือกนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นอยู่ตามป่านะครับ แต่ในนี้ก็ขึ้นอยู่ตามคันนานะครับ ก็จะมีรสชาติอร่อยนะครับ
กำลังจะไหม้นี่
แต่ว่าถ้าเขาอยู่ในป่านี่จะยาวมาก แต่อยู่ตามคันนาถ้าดินตรงไหนแข็งหน่อยเขาก็จะลงหัวเลยนะครับ หัวก็เหมือนมันทั่วไปนะครับ
ก็
เหมือนมันเทียน
ได้เบื่อเนี่ยวันนี้
แต่ก็เวลาไปต้มนะจะมีรสชาติ
มาละครู
หวานๆมันๆนะครับ นี่คือวิถีชีวิต ของชาวบ้าน นะครับ ที่เราเอามาให้ชม ในช่วงบรรยากาศยามบ่ายๆเย็นๆนะครับ กับวิถีชาวบ้านครับโคกหนองนาออนไลน์ นะครับฝากกดติดตามฝากกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ